นี่ครับ
ครับ
สั้นไหมป่ะ
เปลี่ยนนาย
เนี่ยเล่นกับเขาได้ดี นั่งเล่นกับเขา
ไม่ดุไม่กัดไม่เห่าไม่อะไรหมาสนิทกับคนง่ายเดียวลองดู นี่พระเอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งไปเลยนั่งไปเลยตรงนี้ดีแล้วสว่างดี นี่อ่ะนี่ เป็นนายเป็นนาย ชื่อเก่าเขาเตี้ยลำตะคองนี่นักเลงนักเลง เตี้ยลำตะคองตอนนี้เป็นเปลี่ยนนายนะเปลี่ยนนาย นี่แหละเขาเดินเขาหามานี่ไปไม่ได้ลูกไปไม่ได้ลูก มานี่มามานี่มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดแต่งขนตรงปากให้นะครับเล็มเขาหน่อย
ต้องบอกว่าชื่อเก่าน้อง เตี้ยลำตะคองนะครับ
เตี้ยลำตะคอง
ตอนนี้เขาเป็นเปลี่ยนนาย
ยอด ข้างใน นี่ FC บอกมา
รันนิ่ง
พอมาถ่ายไปนะว่ายอดขึ้นทันทีเลย
<laughs> นี่ครับเป็นน้องเปลี่ยนนายรันนิ่งครับ แต่เขาอยากวิ่งอ่ะมันอย่างนี้เขาดูเหมือนเขา
นะครับ
เหมือนไม่นี่เลยอ่ะเขาอยากวิ่ง
นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ
เดี๋ยวเราไปดู
เปลี่ยนนายนะครับ FC เปลี่ยนนายนะครับตอนนี้ คืนนี้เขานอนกับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับขออนุญาตเจ้าของเรียบร้อยนะครับเนื่องจากเจ้าของเขาบอกกลัวจะไปรบกวนเขาไม่ได้เขาก็รักหมาแต่เขาว่ากลัวจะไปรบกวนข้างห้องเขาบอกว่าตัวนี้ไม่เคยเห่าตั้งแต่มายังไม่ได้ยินเสียงเห่าเลยครับไม่เคยได้ยินเสียงเขาเห่า เขาบอกว่ามันก็นิดหน่อยอ่ะนี่นะ หายครับเดี๋ยวกลับไปพี่ท็อปจะเอาไปรักษาไปผ่านะครับไปผ่า หมอบอกว่าผ่าก็หายนะครับไปไหน มานี่มาลงมามานี่มามานี่มา มานี่มามานี่มามาพ่อมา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  เป็นไงเป็นไรลูกเป็นไงเป็นไงฮะ เป็นไงเป็นไงอะไรหาอะไรลูก กินหิวป่ะ แปะมีหมูไหมแปะกินยังแปะ อนุพัฒน์เขากินยังกินยายัง กินยาไปยัง ใครกินข้าวก่อน ก็หมูไปไหนอะ หมูมีไหมหมูทอดเดี๋ยวถามว่าในหมูทอดวันมีเหลือไหม โอเคโอเค ถามไม่เฉย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเขาต้องกินยาด้วยครับ เดี๋ยวแต่งให้เดี๋ยวแต่งให้นะครับแต่แต่งขนตาแต่งขนตรงหูนะครับอะไรที่มันเป็นสังกะตังก็จะตัดทิ้งให้หมดนะครับ นี่เลยไข่เจียวต้องนี่เลยเดี๋ยวถูกที่ถูกที่ถูกเวลา นี่ครับนี่ ไข่เจียวคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นี่ครับมาแล้วกระเบื้องแรกกระเบื้องแรกนะครับ โอ้ย
ครับพริกมา จองครึ่งครับ
ไข่เจียวนะครับ ใครทำก็อร่อยใช่ นะแต่อยู่ที่ใครทำนะครับใครทำแค่นั้นเอง นะฝีมือไข่นี่ฝีมือนี่ฮะผมทอดเองผมทอดกินเองก็อร่อยนะครับแต่ถ้ามันอยู่ที่ความรู้สึกนะครับอยู่ที่ความรู้สึกว่าใครคนทอดให้กินนี่ครับ นะ ผมถึงบอกว่าถ้ามานะครับมาเจอพี่บินช่วงทานข้าวหรือทำกับข้าวเนี่ยเขาอยากจะทอดไข่ทุกคนกินนะครับไข่เป็นอะไรที่ง่ายและอร่อย นะครับ
เร็วด้วยปั๊บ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 กินได้เลย
แล้วครับนากินได้เลยนะครับพี่เขาบอกง่ายๆนะครับแล้วก็อร่อยด้วย
นี่วันนี้นี่เรามี ปลาร้าปลาร้านี่ปลาร้า
ปลาร้าบองนะ
เดี๋ยวลองดูเอาปลาร้า
กินกับไข่เจียว
ก็ได้
นี่ครับ
คนครับ
มันอยู่ที่ใครทอดให้กินแค่นั้นเองนะครับถ้ามานะครับผมบอกเลยว่าถ้ามาช่วงนะร่วงเรากินข้าวกันพี่บินอยู่ในครัวนะครับทุกคนจะได้กินไข่เจียวแน่นอนพี่ท็อปอยากให้กิน
พี่ไทยพาน้องไปพาน้องเปลี่ยนนายไปฉี่ครับ
นี่ครับเอาให้นิกกี้ก่อนนิกกี้ขอนิกกี้ขอ นี่นิกกี้ขอ นะครับ
ที่เดินมาขอไข่เจียว ได้เรื่องเลยลูกพี่กำลัง
ไปเลย ใช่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 เดี๋ยวไปให้เขาก่อนครับไม่เป็นไร นิกกี้หลานพี่ท็อปแหละนะน้องนิกกี้เอาไว้น้องนัทด้วย
ลองอะไรสอง
พี่ยอดคะเปลี่ยนนายจะต้องผ่าตัดเหรออ๋อยังครับยังเดี๋ยวกลับไปต้องผ่าหมอบอกต้องผ่าถึงจะหายเป็นปกติก็คือจะวิ่งดีขึ้น นะครับจะวิ่งดีขึ้นนะไข่เจียวประจำฝีมือพ่อครัวครับต้องประจำ ต้องทำต้องกินประจำ น่ะใครเรียกเขาเขาเข้าไปหมด ใครเรียกเขาเขาเข้าไปหาหมดนะเขา
ก่อนออกจากบ้านสึกไม่ได้ซักผ้าให้เมียเมียกลับเรียกกลับไปซักผ้า อ๋อเมียเรียกกลับไปซักผ้า ซักแล้วรีบตัก
ออมกบตุนนะตุนไว้ก่อนนะมันจะได้นุ่มๆนะนุ่มๆนิดนึงเพราะเนื้อมันแข็งมากเพราะว่าเป็นกบ กบนากบธรรมชาติเขาจะโดดนะ
กล้ามเขาแข็งแรงนะ
การคือเนื้อแข็งแรงถ้าเป็นกบเลี้ยงอ่ะ
เพราะว่ากบเลี้ยงเนื้อมันจะยุ่ยๆ
นี่เนื้อเขาจะนิ่มนะครับ
ไม่ได้โดดไม่ได้ นิดหน่อย
แต่ถ้าทอดไม่ต้องซีเรียสเลยถ้าทอดไม่ซีเรียสแต่ไม่ได้อันนี้ต้มหรือว่ายำเนี่ยไม่ได้อย่าถ้ากบยำเนี่ยนะเขาจะได้กบนามากกว่าราคาดีกว่านะครับนี่ถามคนหาไม่ขายนะครับหากินเองนะ กินจนโดดไปกบแล้วตอนนี้ เนี่ยน้องมาดูน้องพระเอกพักที่ไหนชดาครับชดาลี ชดาโฮเทลชดาโฮเทล เอาจัดให้ยอดตกมา มาทิศเอ้มาลูกมา มาลูกมามาลูกมานี่รออยู่เพราะเดี๋ยวเขาต้องกินข้าวกินยานะครับเดี๋ยว สัตวแพทย์แปะนะครับจะเป็นคนจ่ายยาให้นะครับนี่เภสัชกรจ่ายยา พอแปะรับเรื่องมาจากคุณหมอนะครับนี่ครับขนเขาจะเป็นสังกะตังเพราะว่าเขาอยู่ตัวคนเดียวนะครับเดี๋ยว ไว้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ ผมจะตัดแต่งขนเขาหน่อยอะไรที่ยาวๆก็จะทำให้มันไม่ดูรก นะครับ แต่งไม่เยอะเอาไหนที่มันยืดออกมาเนี่ยนะตรงขนตรงปากนะฮะมันจะมอมๆหน่อยแล้วก็ ขนที่มันยาวไม่เสมอก็จะทำให้มันเสมอนะครับ เข้ากับคนตั้งมายังไม่ได้ยินเสียงเห่าเลยยังไม่ได้ยินเสียงเห่าเลยครับ ยังไม่ได้ยินเสียงเห่าเลย มานี่มาลูกมา พันขาอะไรทิศ <laughs> มาทางนี้ไปไหน มางี้ลูกถอยหลังมาถอยหลังมานี่มา นี่นะครับน้องเป็นอะไรน้องมีอาการทางขาเห็นไหมขาด้านขาหลังด้านขวานะกระดูกเขาเหมือนกระดูกเขาเคยหักมาเหมือนเขาเคยประสบอุบัติเหตุมา ไม่รู้ว่าโดนรถชนหรือเขาตกรถนะเขาจะค่อนข้างจะเดินเป๊ะๆหน่อยๆแต่ถามว่ามีผลกับการวิ่งไหมหมอบอกว่า ไม่มี เขาจะไม่เจ็บแต่เขาจะวิ่งแบบ แป๊ะๆหน่อยนะครับแต่ต้องถ้าผ่าตัดหายนะ ไม่ปวดไม่ปวดหมอบอกน่าจะไม่ปวดถ้าปวดเขาไม่วิ่งถ้าปวดเขาจะวิ่งกระเพกเลยเขาไม่ปวดไม่ปวด ครับ คงหิวเดี๋ยวได้กินครับรอรูปหัวนะ
นี่
เดี๋ยวพี่คมมีน้ำไหมเขาจะกินน้ำไหมเอาน้ำให้หน่อย
สักครู่เดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อน
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
อะไรมันเล็กไปพ่อ
เอาหม้อให้พี่ไทยมา
ยาวๆหน่อยยาวๆหน่อย
อะไร เหรียญกล้าหาญเหรอ
เหรียญกล้าหาญครับ วิ่งวิ่งทำลายสถิติ
โอ้ขา
ใส่รองเท้าวันนี้ไม่ได้วิ่งเลยวันนี้ไม่ได้วิ่งเลย
ไอ้นู่นหรือยังอ่ะ
วันนี้ไม่ได้วิ่งเลยวันนี้อยู่กับผมทั้งวันอยู่บนรถทั้งวันผมขับให้นั่งทั้งวันนะ
ถ้าใส่ไม่ได้ก็
VIP นะครับวันนี้อยู่ทั้งวันวันนี้ทั้งวันไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่ได้นะครับขออภัยด้วยนะครับ สั้นไปนะครับขออภัยด้วยนะครับที่มามอบให้นะครับลองแล้วนะครับ
สั้นไปนะสั้นไปนะ โทษทีสั้นไปสั้นไปไม่เป็นไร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 สั้นไป
สั้นนะครับก็ไม่ได้นะครับ
น่าจะเกี่ยวกับไอ้
ไหนมา
มันมีประโยชน์
หาแล้วเรียกเขามาเลยเรียกเขามาเลยเรียกเขามาเลย
เก็บไว้เก็บไว้ เก็บแปลงได้
นี่ไปดูไข่เจียวต่อนะครับเป็นนายบ้างไข่เจียวบ้างนะครับนี่ นี่ครับไข่เจียวครับไข่เจียวคุณบินเนี่ย นี่ทอดสไตล์ทอดเยอะต้องทอดแบบนี้นะครับ
เราต้องคนแล้วไม่ให้ตูดมันไหม้ ไหม้แล้วมันจะมัน
ใครเนี่ย
วิธีการทอดไข่ที่ดีนะครับจะคนไปคนมาอยู่เนี่ยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
จะไม่ได้ปล่อยให้
ไอ้พี่สาวของน้องพระเอกชื่ออะไร
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยนายยอดดูดิก็จะมีคนในรู้ข้อความเลย เห็นป่ะ
ที่นคมอะไร
ไม่ทำไม่ทำ
คือใครพี่คมมานี่ดิมานี่ดิ
ผมไม่นี้
คุณไปทำอะไรเนี่ย
ต้องมีอะไรแน่นอน
ทำไมเขาถามหาคุณบ่อยเหลือเกิน
อะไรครับ
FC ใช่นคมไหมคะนี่ดูคนนู้นนู้นทางนู้น
ครับ นี่ ครับคนนี้นะคมมีคน
คนนี้เขาอยากรู้อายุเท่าไหร่
ถามว่าอายุเท่าไหร่
53ครับ
มีแฟนหรือยัง
มีครับมีแล้ว
อ้าวมีแล้วแล้ว มีแล้วแล้วบอกไปบอกน้องเขาว่าไม่มีอ่ะ
เกมเลย
ครับ
เกมเลยเกมเกมเลยเกมเลยเกม
มีแล้วครับผม มีแล้วครับมีแล้วครับ53ครับ
53นะครับได้ยินจากปากเลยนะ
ดูไม่ถึงเหมือนไม่ถึงนะ เหมือน52
<laughs> นี่ดูครับทุกคนยังนะยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอแข็งอีกนิดนึงก่อนเดี๋ยวรอไข่แข็งอีกนิดนึงก่อน ตอนนี้ยังไม่แข็งนะครับ ถ้ายังไม่แข็งพี่บินก็ยังโยนไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอไข่แข็งอีกนิดนึงนะครับ รอสักครู่นะเดี๋ยวดูพี่บิน
คนเข้ารอแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ที่ชดาครับ ชดา
พอแล้ว
ก่อนถึง เดอะมอลล์ นู่นน้องถือชามรอแล้ว น้องถือชามรอแล้วครับ
ดูรอครับ ถือชารอ
น้องถือชามรอแล้วครับ
ไข่ใช่ไหม ไอ้โต๊ะเนี่ยไปครึ่งกันไหมเนี่ย
สองโต๊ะครับโต๊ะคุณ
สองชามแล้วก็กินนะครับ
หนูนากับนิกกี้ครับ นิกกี้ได้ไปสอง
ตามผ่องใสมีสง่าราศี
นี่ครับทุกคน เดี๋ยวดูพี่วินกลับใหม่นะเดี๋ยวพอไข่แข็งแล้วสามารถ กลับแบบนี้ได้เลยครับ
นี่14 ใบนะ
14 ใบนะครับ
14 ใบ
โอ้ย14 ใบนะครับทุกคน
4 ใบนะครับ
กองอยู่นี้หมดเลย14 ใบ
พี่ยอดมีช่องจริงกี่ช่องมีหลายช่องมากเลยครับ
น้องกินปลาร้าป่ะ
แต่ละคน
เดี๋ยวใส่
ไป
มีคนถามว่าน้องชื่ออะไร
เสร็จแล้ว เฮ้ยมาสิมาดิ มาดิมา พอไปเอ๊ะอย่าพูด
ขนเปียกอ่ะพี่
ธรรมดา นิดหน่อย
ไปหาหมอหมอแข็งบอกว่าแข็งแรงดีใช่ไหม
แข็งแรงแข็งโป๊กมาแข็งโป๊กแข็งโป๊กแต่ต้องนะแต่เราบอก
แข็ง เปลี่ยนนายอ่ะ
เป็นไงลูกเป็นไงเป็นไงอยู่ด้วยกันทั้งวันเป็นไง
โอ้ยดูเขารักนั่นน่ะเขารักเขานั่นน่ะนั่นน่ะถ้าเขาไม่รักเขาจะไม่เข้าไปซุกอย่างนั้นเลย
เนี่ยไปไหนมาเข้ามาทั้งวันเอามา เป็นไงลูก เป็นไงนี่ครับเขาเข้ามาหานะเขามาหาผม
เป็นนา ย เป็นนายเอ้ย
เล่นกับทุกคนครับเล่นกับทุกคนให้เขาดูเล่นกับทุกคน เล่นกับทุกคน
สนิทกับพี่ยอดใช่ไหมเป็นนายคนอื่นเขาก็ไม่ยุ่งนะ
ไม่มีเสียงเหรอ
เป็นนายเอาเป็นนายเห่าเป็นไหม
โอเคเดี๋ยวผมลงแล้วเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเข้ามาใหม่แป๊บนึงนะ
เป็นนายเข้ามาเป็นไหมฮะ
พี่ดูจานดูจานดูไอ้แปะร้องหาจานละ
ได้เหรอลูกไปหนุนไปเดินหาไปเอาไข่เจียวแบบอันเนี้ย หลานพี่ท็อปอะ น้องคุณมิวกี้ทานไข่เจียวไหมคะ
อยู่นี่ไอ้ เป็นไรไปนี่มา เรียกปุ๊บก็จะหันปั๊บมาล่ามไว้ก่อนล่ามไว้ก่อนเราชอบไปไกลถ้าเรานอนอยู่เนี้ยไม่มีใครก็ล่ามหรอกปล่อยปล่อยปล่อยงั้นแหละตามงั้นเดี๋ยวเขารอกินข้าวเดี๋ยวเขาจะกินยากินข้าวกินยามุก ใจเย็นใจเย็นได้กินอยู่แล้วได้กินอยู่แล้วนะครับให้กินอยู่แล้ว ได้กินอยู่แล้วยังไงเขาก็ได้กินนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเองเพราะพี่นกตอนนี้ต้อง save ตัวก่อน ผมจัดการเอง
เขารัก
เดี๋ยวผมจัดการเอง
ใจกันนะลูกนะ
ไม่ได้เดี๋ยวผมจัดการเอง
เอาวางไว้ตรง วางโต๊ะน้องเนยก็ได้น้องเนยวางไว้เลย นี่ไงวางโต๊ะพี่เนยเลย
ไปได้ มานี่มาลูกมามานี่เหอะมานี่เหอะมาอยู่งี้ดีกว่าเกะกะเขา มานี่มาลูกมา เกะกะเขาหนูเกะกะเขาลูกเดี๋ยวรอกิน ต้องล่ามเขาหน่อยครับต้องล่ามเขาหน่อยเดี๋ยวเขาหาย ให้กินอาหารหมาแต่เขาไม่กินเขาไม่เคยกิน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างแนะนำมาโอเคนะครับแต่ เราอยากทำหมดนะแต่เขาถ้าเขาทำตามแค่นั้นเองนะตอนเนี้ยเราเริ่มขึ้นก็คือดีขึ้นโดยว่าเรียกขึ้นรถเขาสามารถขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอะไรนะเปิดประตูเขาวิ่งขึ้นเองเลยเขารู้แล้วว่าตรงนั้นมันเป็นที่ปลอดภัยของเขานะเขาจะขึ้นไปนอนบนเบาะตรงพี่ท็อปนั่งเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้เขาไปนอนกับพี่ท็อปนะครับคืนนี้เขาจะเข้าไปพักผ่อนกับพี่ท็อปเนี่ยไปนอนพี่ท็อป ไปไหน เนี่ยเขายืดตัวเอียงๆเห็นไหมฮะกระดูกหมอเอ็กซเรย์มาให้กระดูกเขา ตรงข้อด้านขวานะมีปัญหานะครับแต่ต้องผ่าตัดแต่ไม่ผ่าตัดก็หมอบอกวิ่งได้ไม่มีปัญหาอะไรมากมายแต่ถ้าใหญ่เขาปกติเราต้องผ่านะ มาลูกมา อะไรได้มา
อ่อม
ออมครับพี่ท็อปตักให้แล้วตักให้แล้วออม
เดี๋ยวพี่ตักให้ เนี่ยครับน้องอยู่นี่นะครับ
มาเนี่ย ดิ่งมาหาผมนะ
ก่อนเดี๋ยวผม
เดี๋ยวนี่พอคุณเดินวนมันจะสั้นลงสั้นลงนะเชือกอะฮะ
ถูกแล้วกินไหม
ไม่นายมันจะสั้นลงสั้นลงนะพรุ่งนี้จะวิ่งไหมวิ่งไหมถ้าฝนไม่ตกได้วิ่งถ้าฝนไม่ตกจะให้ลงไปวิ่งเป็นพักๆนะครับผมจะลงจูงลงไปวิ่งพักๆถ้าเขาเหนื่อยเขาขึ้นรถเองนะครับเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าบนรถเริ่มปลอดภัยสำหรับเขานะเปิดประตูปั๊บเขาขึ้นเลย นะปวดฉี่เขาฉี่เลยครับเพราะวันนี้ผมเช็ดรถทั้งวันนะปวดฉี่เขาฉี่เลย เขาฉี่เลยนะครับ ปวดฉี่เขาฉี่แล้วครับแม่ตาน้องแม่ตาแน่นอนครับพี่ท็อปเอาไปนอนด้วยนะครับเพราะนอนพี่ท็อปนะเพราะว่าพี่ท็อปเขาบอกว่า เหมือนหมาที่บ้านนะครับเหมือนหมาที่บ้านครับเหมือนหมาที่บ้านเขาไม่เห่าแต่หมาที่บ้านเห่านี่เขาไม่เห่าเลยไม่เห่าใครใครเดินผ่านไปมาหมาจรจัดวิ่งหาเขาเขาก็ไม่สู้เขาถอยนะครับเขาถอย หมาอย่างนี้ครับเป็นหมาที่สมควรเลี้ยงนะครับเป็นหมาที่ ไม่ทำร้ายใครแล้วก็ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะครับเดินเข้าหาทุกคนนะครับ เราเคลื่อนที่อยู่กระบะทรายอะไรก็แล้วแต่มันลำบากต่อการ เคลื่อนย้ายเราต้องพรุ่งนี้เราย้ายโรงแรมพรุ่งนี้เราย้ายโรงแรมไปตลอดจนกว่าจะถึงอุบลเดี๋ยวถ้ากลับไปแล้วจะทำให้ทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ไม่เป็นไรขี้เดี๋ยวผมเช็ดเองนะครับเยี่ยวเดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับนะเอาผมตามใจทุกคนนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้ผมดูแลให้ครับผม จะกี้พี่ทับพี่ไทยจุงไปขี้แล้วนะจุงไปขี้แล้ว เดี๋ยวน้องหิวเดี๋ยวได้กินครับไม่ต้องห่วงได้กินอยู่แล้วโบจีฉี่เลยพี่ไทยจุงไปละจุงไปละจุงไปมาละ ไปไหน มานี่มาลูกว่ะ เดินวนจนครบแล้วทรายซื้อเชือกสั้นแล้ว น้องแมวอยู่ในห้องคุณมุกนะครับดูแลกันอยู่ นอนแล้วครับน้องทีมนอนแล้วน้องทีมไปพักผ่อนแล้วนะครับพรุ่งนี้
ไปนอนส้มโอเฮานะ หนึ่ง จองเรียบร้อยครับผมไม่ได้เลย
ลูกพี่ ยังครับพี่เดี๋ยวกินครับ ไป เอาไม่เอาไปด้วยเหรอ ไปตรงนู้นดีกว่า นายไปนู้นดีกว่าลูกไปเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นดิเดี๋ยวแกะให้มา รู้แล้วลูกรู้แล้วรู้แล้วดูเขาพอจะแกะเชือกเขาดีใจมาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแกะให้ลูกมา เดี๋ยวหนึ่งรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแกะให้อยู่นี่ไง เนี่ย มา มาลูกมา มา ทางนี้สิไอ้ทิศ <laughs> ดูข้างบนดูข้างบน <laughs> เดี๋ยวนะสั้นๆหน่อย มา นี่ครับผมจุงมาแล้วผมจุง
ไปไหนจะไปไหนเนี่ย
ไป เขาจะหาพี่ท็อปมาไปหาพี่ลูกพี่
จะไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย
เนี่ยหาพี่ท็อปหาพี่ท็อปครับหาพี่ท็อป
จะไปกินข้าว
นี่
ไปหาพี่ท็อปนู่นนู่นพ่ออยู่โน่นพ่ออยู่โน่น พ่ออยู่โน่นรู้ด้วยนะพ่อบอก
ได้ครับครับโทษครับนี่อยู่นี่อยู่นี่
ไข่ลูกอ่ะไข่กินไหมลูกอ่ะ
มา นี่เป็นนายนี่ทางนี้ลูก
เดี๋ยวไหน
นายลูกนี่
เนี่ย
มานี่มา
ไม่กิน
กินยากต้องวางเขาถึงจะกินถ้าวางแล้วกินถ้าวางกิน เหรอ เดี๋ยวแบ่งให้หมาจรจัดไปแล้วกันถ้ามันกินไม่ทันหรอกครับเจอหมาจรจัดแล้วแบ่งให้หมาจรจัดเลยหมาจรไปให้หมาจรเอา มานี่มาลูกมานี่เหอะมานี่เหอะ นายมานี่เหอะ ดึงเขาหน่อยดึงเขาหน่อยเดี๋ยวเขาเห็นเขาก็กลับมา มามา
แน่แน่แน่เห็นสาวไม่ได้นะ
<laughs>
สาวไม่ได้เลยนะลูก
มาลูกมา
โอ้ถ่ายทอดไปแล้วครับเมื่อกี้ เขาบอกหรอกมาก
ปลูกได้ไหมเนี่ย
เอาไปจุ่มปลูกให้ผมสิยาวเนี่ย เป็นนายนะครับ FC เป็นนายนะครับนะคืนนี้นอนสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ทานข้าวก่อนวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สไตล์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับสำหรับนี่ฮะสุนัข เปลี่ยนนายรันนิ่งนะครับสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนะครับเขา นะครับมาร่วมวิ่งกับเรานะครับเราก็จะดูแลเขาไปนะครับอย่างที่บอกขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนน้องหิวแน่นอนเดี๋ยวให้นะฮะให้เขาไม่กินเขาเป็นคนเป็นหมาที่แปลกต้องวางกับพื้นเขาจะไม่ทรงรับจากรักจากมือไม่ค่อยกินจากมือ
มายังไม่เห็นเปลี่ยนนายเห่าเลยเปลี่ยนนายต้องเป็นใบเนี่ย เปลี่ยนนายยังไม่เห่าอ่ะ
ครับผม
เปลี่ยนนายเห่าสิลูกจะได้รู้ว่าเห่าเป็นยังไง
เดี๋ยวผมเรียกมา มานี่มาลูกมา นาย นาย มานี่มามานี่มา
เห่าตายเลยเห่าตายเลย ไม่เห่า
หมามันจะกัดหน้าไอ้ <laughs> ทำหน้าทำตามานี่มา
มามือหน่อย
นี่แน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 ่ โอเคนะครับวันนี้ขอทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์กันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับเป็นนาย นั่งหน่อยก่อนรอโอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณที่เอ็นดูน้องขอบคุณครับ ครึ่งเช้าจบที่ไหนยังไม่รู้เลยครับครึ่งเช้าเราไปดูในสัญญาเพจสัญญาไม่ทอดทิ้งเลยนะครับอาบน้ำตัดขนอาบน้ำไม่ได้นะครับแต่พรุ่งนี้จะตัดขนให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเล็มขนให้ผมซื้อกรรไกรมาแล้วนะครับ ไม่แก่ครับ2 ปีหมา2 ขวบนะครับไม่แก่หมา2 ขวบหมอเขาคาดการให้ประมาณ2 ขวบนะครับเพราะว่าสุขภาพฟันเขาดีแล้วก็ไม่มีหินปูนแล้วก็ ฟันน้ำนมขึ้นครบแล้วนะครับเขาก็เลยบอกว่าคาดการประมาณ 2-3 ปีประมาณนี้นะน้องหิวน้ำมีให้กินตลอดครับน้องมีให้กินตลอดมีน้ำให้กินตลอดนะครับ น้องปวดฉี่ปวดอือป่วยปล่อยเรียบร้อยนะครับทำทุกอย่างหมดแล้วครับที่พูดมาเนี่ยผมทำทุกอย่างหมดแล้วนะครับ <laughs> ปล่อยไปเข้าห้องน้ำเดินไปขี้มาผมไม่พาไปดูแค่นั้นนะเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวถ้าเขาขี้เดี๋ยวผมจะถ่ายตูดให้เขาดูเลย <laughs> ทำให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขาสั้นนะโอเคครับขอบคุณนะครับกินข้าวนะครับเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนบายฝันดีครับสวัสดีครับ